ขออนุญาตถามแพรรี่ด้วยนะครับ ว่า คำว่ามีความหวังอยากเห็นประเทศเปลี่ยน
ค่ะ
อยากเห็นเปลี่ยนในมิติใดเร็วที่สุดจริงๆแล้วเราเคยสอบถามท่านผู้ชมนะครับจากโพลนะครับ สามสิบสี่ เอช ดี ค่อนข้างบ่อยนะเรื่องที่ว่าอยากให้แก้ไขปัญหาอะไรเยอะที่สุดความหวังที่บอกว่าอยากให้รัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาแก้ไม่รู้ใครผสมกับใครนะฮะ
ค่ะ
อยากให้แก้เรื่องอะไรหรืออยากให้เดินหน้าประเภทไหนบ้างครับ
จริงๆนโยบายมีหลายเรื่องเลยนะคะแต่ว่าหนูว่าหลายๆคนถ้าเขาตัดสินใจที่เขาจะเลือกพรรคการเมืองสีส้มที่ว่าเนี่ยคือเขาต้องเห็นว่าปัญหาของประเทศไทยตอนนี้มันไม่ใช่แค่ปัญหาปากท้องอ่ะแต่หนูไม่ได้บอกว่าปัญหาปากท้องมันไม่สำคัญแต่หนูรู้สึกว่าบ้านเมืองเรามันมีปัญหาในเชิงโครงสร้างอะไรบางอย่างที่มันต้องถูกถอนรื้อ
อืม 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 อืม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 
อืม
ไม่งั้นเขาจะไม่พูดเรื่องการขยายอำนาจ
อะไรอะไรอะไรบ้างเล่าเล่าให้ฟังหน่อย
ช่วงข่าวสำนัก
สู่ ท้องถิ่น
การกระจายอำนาจนี่เนาะที่เขาว่าอืม
การกระจายอำนาจสู่สู่ท้องถิ่นหรือแม้แต่การยกเลิกสมาชิกวุฒิสภาอะไรแบบนี้ที่ไม่ควรต้องมี
อืมอืม อืม
อะไรแบบนี้ค่ะหนูมองว่าคนไทยคือมองไกลไปถึงในระดับนู้นแล้วที่เขาอยากเห็นเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันก็ติดแหงกอยู่ที่เดิมปัญหามันก็ไม่ได้ถูก
อืมอืม อืม
ปัญหาที่มันควรจะแก้แล้วมันทำให้คนแบบรู้สึกว่าเออมีส่วนร่วมของความเป็นเจ้าของประเทศจริงๆอ่ะมันมันไม่ไปถึงจุดนั้นสักทีหนูว่า
อ๋ออันนี้เขย่าถึงแกนในเนาะ
อืม แล้วเราไม่เห็นว่าเด็กสมัยนี้ก็คือเราแต่ก่อนคนสนใจการเมืองอาจจะเป็นรุ่นแบบอย่างรุ่นอย่างหนูอะไรอย่างนี้มา
อืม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 
ยี่สิบอัพขึ้นไปเดี๋ยวนี้เด็กมัธยมมัธยมอะไรก็สนใจเรื่องการเมืองกันหมดแล้วอะเห็นไหมครับ
อืมอืม เนาะ
มองว่าเป็นเพราะว่าโซเชียลใช่ไหม
ว่าสังคมมันเปลี่ยนไป
เนาะโซเชียลเข้าถึงโซเชียลได้ง่าย แล้วก็จริง ๆ แล้วเป็นไปได้ไหมเพราะว่ามันมีอะไรที่เราอยู่กันมา แปด ปี แล้วทำให้เด็ก
อืม
ๆ รุ่นใหม่เขารู้สึกว่าจริง ๆ กฎกติกามันไม่ควรจะเป็นแบบนี้
อืม
แล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขา
ถูกครับ
แล้วมันก็กระทบไปไปหมดไงครับไม่งั้นเราไม่เห็นปัญหาเรื่องหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการอะไร
เขา อ่าใช่ไหมคะ
อืมอืม
แบบนี้มันไปถึงถึงแบบรากของประเด็นปัญหาไปแล้วอะไรอย่างนี้เรื่องไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยที่
แต่ทีนี้
อืมอืม
มันไม่น่าจะเป็นประเด็นที่คนแบบพูดถึงกันเยอะมันก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงว่า
ค่ะ อืม
ครับ
เออเราจะต้องไม่ไม่กินไข่ต้มแน่นอนอะไร
ค่ะ
อืมอืมอืม
ประมาณนี้
ก็คือมันมันค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับทุกกลุ่ม
เออ
แต่ทีนี้อาจารย์ขา น้องแพรรี่เนี่ยเพิ่งเลือกตั้งครั้งแรก เราเนี่ยเลือกกันมาแล้วหลายครั้งที่ผ่านมาก็เปลี่ยนขั้วเปลี่ยนหน้ากันมาแล้วหลายครั้ง
อืมอืม
แต่มันเปลี่ยนได้จริงๆไหมรอบนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆไหม อาจารย์วันนี้เช่นก่อนค่ะ
เปลี่ยนแปลงในนี้เนี่ยคือคนเนี่ยประชาชน voter เนี่ย
อืม
มีความชัดเจนเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองมากขึ้น
ค่ะ
นะครับอย่าลืมนะครับว่าการเมืองเสื้อสีมันมันหายนะมันมันหันหลังไปหมดแล้วเพราะคนเบื่อหน่ายในเรื่องความขัดแย้งแบบนี้แต่เมื่อหันหน้าไปเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองเพื่อจะเรียนรู้ว่าจะไปดื่มด่ำกับความเชื่อแบบไหนเนี่ยผมคิดว่าการเมืองแบบนี้มันในมิติความสร้างสรรค์มันได้
อืมอืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยผมยังยังเห็นอยู่แบบหนึ่งนะครับว่า สังคมไทยเนี่ย ยังเชื่อยังเชื่อมั่นว่าเอ้ยประเทศเนี่ย มันไปต่อได้ ไม่ได้หลงกลติดกับดักวาทกรรมว่าถ้าไม่เลือกเขาประเทศไปไม่รอด
ค่ะ
ผมคิดว่าแน่นอนครับว่าคนไม่เชื่อ สมการแบบนี้ เพราะว่าคนสนใจข่าวสารการเมืองมากขึ้นเรียนรู้จากข้อมูลอะไรต่างๆมากขึ้นคืออย่างนี้ครับว่าด้วยกติกาที่มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
ค่ะ
นะครับคนดีไซน์รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับดีไซน์เพื่อออกแบบนำไปสู่ความได้เปรียบเสียเปรียบโทษนะครับแล้วสร้างวาทกรรมว่าฝ่ายที่ได้เปรียบเนี่ยเป็นคนดี แล้ว voter หลายๆคนก็บอกเอ๊ะคนดีเนี่ยมันจะต้องให้ความเป็นธรรมกับคนนะ
อืม
ต้องเล่นในเกมที่มันกติกาเท่าเทียมกันแต่ถ้าคนดีเอาเปรียบในขณะที่ฝั่งที่เสียเปรียบกว่าถูกมองถูกชี้หน้าไว้เป็นคนไม่ดีเนี่ย เด็กๆหลายคนหรือคนที่มีความคิดแบบเสรีนิยมเขาก็จะตั้งคำถามทันที ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับฝ่ายอนุรักษ์นิยมต่างหากก็ประสบปัญหาในแง่ว่าการสร้างบุคลากรหน้าใหม่เพื่อเป็นทางเลือกให้กับฝ่ายอนุรักษ์เองเนี่ย มีข้อจำกัดและมีน้อยเกินไปพูดง่ายๆว่าโตไม่ทัน
อ
อืมื
ม
นะครับไม่เป็นทางเลือกหน้าใหม่ที่ท้าทายบอกว่าเอ้ยเอออาจจะมาทดแทนลุงลุงพี่ๆในอนาคตได้มันไม่มีไงครับ นะมันไม่เกิดความหวังรอบนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างความหวังกับความกลัว
อืม
สังเกตดีครับว่าในช่วงสี่สิบแปดชั่วโมงสุดท้ายหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงสุดท้ายในโลกโซเชียล
ค่ะ
TikTok Instagram Twitter อะไรต่างๆเนี่ย นะครับดราม่าค่อนข้างเยอะถ้าถ้าไม่หนักแน่นนะฮะ แต่ดราม่าเนี่ยถ้าดูความเรื่องมีสองคำท่านเองอาจารย์วิทย์คุณฝ้ายเรื่องความหวังกับความกลัว
อืม
นะครับแน่นอนครับว่าความกลัวเนี่ยมันเคยประสบความสำเร็จในการรับใช้ในสนามเลือกตั้งแต่ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันเมื่อเลือกมาแล้วความผิดหวังมันมันถมทวีคูณกันมาเฮ้ยไม่ใช่ นะฮะเหมือนเหมือนเหมือนเราเชื่อเราถูกสะกดจิตให้เป็นไปตามนั้นแต่พอมีความหวังเนี่ยไม่ได้ก็ก็ไม่ว่าไปก็ตรวจสอบนะครับคนที่ว่าเราเลือกมาแล้วหรือฝ่ายอีกฝ่ายตรงข้ามเราเลือกเข้าไปแล้วหรือเขาไม่มีอำนาจทางการเมืองเนี่ย ยังไงซะให้เชื่อมั่นในกระบวนการตรวจสอบ
อืม
ใช่ไหมครับก็ถอดถอนไปถ้าไม่ดีก็มีรัฐธรรมนูญจัดการไปมีกระบวนการร้องในหลายๆช่องทางเพราะว่าคนมองมองการเมืองเนี่ย เมื่อสักครู่นี้ที่มีคำถามเล่นๆที่อาจารย์วิถาว่าการเมืองน้ำเน่าใช่ไหมอะไรเงี้ย ผมมองว่ายิ่งน้ำเน่าเนี่ยยิ่งดีแสดงว่าคนสนใจรู้ว่าปัญหามันคืออะไร
ข้อ
เพียงแต่ว่าที่มันมองน้ำเน่าเพราะว่ามันแก้ปัญหาที่ไม่สามารถตอบสนองความรู้สึกว่าเออ การเมืองมันดีขึ้น
ค่ะ
อืม
นั้นถ้าแสดงว่าถ้าเขาไม่สนใจเลยต่างหากนั่นคือปัญหาแต่นี่เขารู้ว่ามันคือน้ำเน่าเนี่ยแสดงว่าเขาสนใจนะครับนั้นเขาแสดงว่าที่บอกว่าน้ำเน่าเนี่ยมันแก้ปัญหาให้เขาไม่ได้
อืม
นะครับผมอยากให้มองแบบมองอีกแบบมุมหนึ่งนะครับ
ค่ะ อาจารย์คมสันค่ะโทษที
อืม
เนื่องจากอาจารย์มองข้ามช็อตไปว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันยังไม่ใช่จุดสิ้นสุด เดี๋ยวมันจะมีเกมรอหลังจากนี้อีก
ใช่
นี่คือการเมืองน้ำเน่าหรือเปล่าคะ
ก็จะเรียกว่าเน่าก็เน่า
อืมอืมอืม
นะเพราะว่ามัน
สรุปแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะเราออกจากอ่างนี้ไม่ได้เลยนะ
มันเป็น มันเป็นวิธีการเดิมๆที่เคยทำกันมานะฮะเรื่องการร้องเรียนเรื่องของการชี้ยุบพรรคอะไรเป็นเรื่องเดิมๆที่เคยทำกันมาแล้วก็เป็น
อ่า ค่ะ
อืมอืม
บทเรียน นะครับความจริงอ่ะแต่ละพรรคจริงๆเนี่ยก็เคยมีบทเรียนแต่ไม่เคยจำ
ครับ
แล้วก็สร้างปัญหา นะฮะเพราะฉะนั้นจะเป็นพรรคที่บอกว่าเป็นเสรีนิยมหรือพรรคนิยมอ่ะก็สร้างปัญหาในกระบวนการเลือกตั้งทั้งหมดอ่ะแหละ
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเรื่องที่เขาร้องเนี่ยมันก็มีมูลซะด้วยไม่ใช่มันไม่มี นะครับฉะนั้นไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่ผมไม่มองข้ามช็อตเนี่ยเพราะผมมองว่าคะแนนจะออกอย่างไรก็แล้วแต่ตอนที่รับรองผลนะ นะครับพอเขารับรองแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันจะตามด้วย ถ้าถ้าผมคาดไม่ผิดมันต้องมีกระบวนการในการสอบเรื่องการยุบพรรคตามมาอีก
ค่ะ ตามมาอีก
อืมอืม
อืม
ใช่ไหมฮะต้องสอบเรื่องการกระทำทั้งหลายอันนั้นนั้นเป็นเป็นโมเดลที่ทำกันมาตอนคุณธนาธรก็แบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบคุณธนาธรอนาคตใหม่เนี่ยก็ทีหนึ่งแล้ว
จริงแล้ว
และถ้ารอบนี้ก้าวไกลโดนเหมือนเดิมอีก
ก็เป็นบทเรียนไงฮะบทเรียนที่ไม่เคยจำไง
เราจะไม่ก้าวข้ามความขัดแย้งนะคะถ้าอย่างนั้น
ไม่มีทางไม่มีทางยังไงยังไง
อาจารย์ถึงแม้ว่าสมมติว่าเสียงออกมาคะแนนจะหนาขนาดนี้ก็ตามแต่ก็ยังจะเดินหน้าอย่างนั้น
ไมเกรน
ก็อย่าลืมนะฮะคือคะแนนออกมาแล้วเดินหน้าอย่างนั้น มันก็เป็นเงื่อนไขที่ทำให้ฐานออกได้นะอย่าลืมนะ เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่คุณต้องระวังให้ดีนะครับหลังจากนี้
ไม่อย่างนั้นน่ะเราถอยหลังเลยนะ โอ
นะ
้
เพราะว่าถ้าเกิดความขัดแย้งออกมาจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องปั่นป่วนขึ้นมาในบ้านเมืองเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีเงื่อนไขอะไรหลายอย่างซึ่งถามว่าเกิดจากอะไร นะจะโทษผู้ร้องเรียนก็ไม่ใช่แต่ก็ต้องถามว่าแต่บรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย คุณก็รู้ปัญหามันมีอยู่แล้วแต่คุณก็ยังทำบทเรียนเดิมอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะฮะ ทีนี้กระแสคนเนี่ยผมว่าตอนนี้คนเริ่มเปลี่ยนจากเดิมนะ ที่ไปมองเลือกก้าวไกลเพราะว่าไอ้การเลือกตั้งที่อาศัยฐานหัวคะแนนมันมีผลอยู่บ้างแต่ตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนเพราะว่าโซเชียลมันเข้าถึง
ค่ะ
ทุกหัวละแหง
อืม
ดังนั้นในการตัดสินใจมันเริ่มมีความอิสระมากขึ้นในแง่ความคิดนะครับแล้วก็อีกอย่างคนรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยกับรุ่นเก่าเนี่ยคนรุ่นเก่าก็เริ่มถดถอยไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจำนวนก็จะค่อยลดลงไป นะฮะหมายความว่าเสียงของฝ่ายเสรีนิยมก็จะมา จะมาแต่ว่ามันจะมีประตูที่บล็อกอยู่อีกหลายเรื่อง
อืม ค่ะ
นะครับที่บล็อกอีกหลายเรื่องที่มันไปไม่ได้ง่ายนักในความเห็นผมนะมันยังมีเรื่องที่ต้องจับตาอีกหลายอย่างเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการหมด
อืม ค่ะ
นะฮะมันยังไม่ได้ถูกทิ้งไปหรือยังไม่ได้ออกมาเลยบอกว่าเรื่องนี้จบแล้วมันมีแต่กระบวนการในยังค้างอยู่ค้างอยู่แล้วคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม่ชี้ซะก่อนเขาก็บอกเขาไม่ชี้ให้เลือกตั้งเสร็จก่อน
อืม เออ เขารอ เขารอก่อน
อ่าถึงตรงนั้นเนี่ยให้ผมคาดการณ์ก็คือถ้ารอตรงนั้นเนี่ย นะครับพรรคไหนมีความสามารถก็ดูดไปสิ
อืมอืม
คือถ้าตีตั้งแต่ช่วงแรกก็มีปัญหาอยู่ดี
มีปัญหาอยู่ดีนะฮะ
อืม
ตีช่วงหลังก็มีปัญหา
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าตีช่วงหลังเนี่ยถ้าเกิดภาพของการยุบพรรคทั้งสองพรรคที่เป็นเสียงที่มีเสียงมากทั้งคู่เนี่ย
ค่ะ
โอเคความวุ่นวายมันเกิดแน่
อืม
นะฮะแต่ถ้าไม่เกิด นะครับพรรคที่คาดหวังทั้งหลายเนี่ยพรรครัฐบาลเดิมทั้งหลายเนี่ย ก็ต้องใช้ความสามารถละ
ครับ
ว่าคุณจะเอาเอาบรรดาพวกนั้นไปไว้ที่ไหน
อืม
อืมอืมอืม
นะครับอันนี้ก็ต้องต้องมาดูกันซึ่งผมคิดว่าซีนตรงนี้มันไม่จบแค่คะแนนตรงนี้หรอกมันยังมีอีกหลายยังมีอีกหลายช็อต
เพราะฉะนั้นคืนนี้ ยังเป็นแค่ภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่ง
หลังจากนี้แค่คุยกัน
โอ้
สองสาม วันจะจัดตั้งรัฐบาลยังเป็นภาคสอง
เออ
ยังมีภาคสามรออยู่อีก เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผลของกรุงเทพมหานครคุณผู้ชมคะไหลไปทั้งหมดแล้ว สามสิบสาม เขตถ้าทีมงานเอาข้อมูลขึ้นมาทันจะมีนิดาโพลที่มองเรื่องของในกรุงเทพมหานคร
อืม
ปรากฏผลตรง เพราะตอนแรกเนี่ยที่คะแนนเริ่มไหลเข้ามาช่วงแรกๆจะเป็นก้าวไกลอยู่อันดับต้นๆทั้งหมด ปรากฏว่าเมื่อสักครู่ที่น่าสนใจมีเขต
อืม
ยี่สิบห้า ของกรุงเทพมหานครนะนะคะอ่ะอันนี้ผลแบบนี้เขาบอกก้าวไกล
โอ้
สามสิบสอง เพื่อไทยจะได้หนึ่งเป็นตามนั้นเลย
อืม
เอาผลตอนนี้ก่อนนะณเวลานี้นะ
ครับ
สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้าก้าวไกลเนี่ยไปสามสิบสอง
คือเป็นไปตามโพล
จริงๆแล้วเพื่อไทยหนึ่งจริงๆทีนี้วันนี้ยังไม่ได้แตะเรื่องประชาธิปัตย์เลยนะ
อืม อืมอืม
โอ้ยผมลืมเลยนะเนี่ย
โอ้ลืมพูดถึงเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวสลับเป็นนิด้าโพลเรื่องของประชาธิปัตย์ที่อยู่น่าจะลำดับหกถ้าจำไม่ผิด
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าได้พื้นที่อยู่นะคะอาจารย์กรุงเทพไม่มีภาคเหนือไม่เจอภาคใต้มีอยู่บ้าง
ที่ไหนครับ ครับ
อืมเนี่ยค่ะประชาธิปัตย์อู้สามสิบสามก็เยอะนะ
เยอะเขาเหรอฮะ
เยอะ <laughs> เยอะถ้าถ้านับจาก เอาหกสองอะเอาหก
โอเค
อืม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 
สองจากหกสองเรื่อยมาก็จะค่อยๆถูกลดทอนไปเรื่อยๆถูกกลืนแต่จริงๆเข้าใจว่าเดี๋ยวถ้าคะแนนภาคใต้ค่อยๆไหลจะยังมีประชาธิปัตย์อยู่ในพื้นที่ภาคใต้อยู่นะคะ
อืม
ครับ
ก็ยังพอจะมี
ครั้งที่แล้วได้ประมาณห้าสิบกว่านะ
ใช่ไหม นี่ไงก็ลดลงมานิดนึง
นะ
ก็
อาจารย์
คงมีการทำรัฐประหารในประชาธิปัตย์เร็วๆนี้
อืมอืมอืม
นะครับ คงมีการเปลี่ยนแปลง ท่านเลขาธิการพรรคคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนคง
ค่ะ อ่า
ได้ยุติบทบาททางการเมืองอย่างสงบถ้าเป็นอย่างนี้
อืม ถ้าเป็นอย่างนี้
ถ้าอย่างนี้สงบไปหมดแล้วนะก่อนหน้านี้
ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ถ้า
จะรวม
จริงๆ
เป็นอย่างนี้
ถึง
เอ่อเดอะมาร์คคุณอภิสิทธิ์ออกมาช่วยหา
หัวหน้าพรรคด้วย
อืม
เสียงกระแสก็ยังไม่ปังนะคะ
อืม
ก็ ท่าน ช่วยหาเสียงในนามส่วนตัวที่
อืม
คนที่พอใจที่ท่านจะไปยังไงฮะ
อืม
ท่านไม่ได้พูดในภาพรวม
อ๋อบางคน
ท่านไม่ได้ชูว่าคุณจุรินทร์มีคุณสมบัติพิเศษยังไง
อืม
อืม
มันเห็นถึงรอยปริแยกของความเป็นเอกภาพ ถ้าคุณอภิสิทธิ์เปิดเวทีปราศัยมาร่วมกับคุณจุรินทร์กอดกอดคอกันนะ จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันยังมีภาพเป็นพลังบวกมากกว่าแต่เขาแยกกันทำ
อืมอืม
คุณอภิสิทธิ์ไปช่วยแต่อะไรคุณเอิร์ธพงศกรอย่างนี้ใช่ไหมฮะหรือกับคนคุณ แจ็ควัชระเพชรทองเนี่ยคือเอาคนที่คุ้นเคยใกล้ชิดกัน นะครับแต่ว่าคนในภาพที่จะใช้ประโยชน์จากคุณอภิสิทธิ์ เพื่อจะตอบโจทย์ที่คนเป็นมิตรรักแฟนเพลงประชาธิปัตย์อ่ะคือทำได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
นะครับแล้วประกอบว่าผลพวงผลผลโพลต่างๆนะครับก็อยู่ในระดับต่ำกว่า
ค่ะ
top five อย่างสม่ำเสมอ
อืมอืม
ไม่อยู่ในอันดับตัวเลือกแรกๆเลยเนี่ยมันก็นำไปสู่ที่คนก็บอกว่าไม่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใดๆดังนั้นคนที่เลือกประชาธิปัตย์ก็เป็นเรื่องความผูกพันความภักดีต่อพรรคไปแล้วส่วนตัว
ครับ
นะครับ
อืมผมขออนุญาตมาถามแพรรี่นิดหนึ่งนะครับในๆเราคุยถึงเรื่องของการเลือกตั้งว่าจะเป็นกุญแจในการคลายล็อกความขัดแย้งหรือเปล่าบางคนก็
หรือว่า
ค่ะ
บอกว่าคงไม่ใช่นะครับบางคนก็บอกว่าความขัดแย้งเนี่ยก็ลามปามเข้าไปอยู่ในบ้านด้วยเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ไหมครับแล้วมองว่าเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของความเชื่อทางการเมืองในบ้านในชุมชนของแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
มันจะดีขึ้นไหมครับหลังจากที่มันผ่านมาตึงเครียดกันมานานพอสมควรหลายคนพูดถึงความขัดแย้งในเรื่องของตัวเจเนอเรชันด้วยแพรรี่มองไงครับ
โดนแบนทางเดียว
หนูว่าความถ้าตราบใดมันยังมีเรื่องการเมืองความขัดแย้งมันต้องคงอยู่นะคะอย่างหนูเล่น
โอ
TikTok มาหนูก็เห็นแบบว่าเออแม่กับลูกอยู่บ้านเดียวกันอย่างนี้แม่ไปเลือกลุงแต่ลูกไม่
้
ไม่ได้เลือกอะไรอย่างนี้มันก็มีสีสันกันเออถ้าบอกว่าถ้าลุงไม่ได้ไม่ซักผ้าให้นะอะไรอย่างนี้
อืมอืม อืมอืมอืม
หรือว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่มันอยู่ที่วิธีการจัดการต่างหากว่าเออโดยที่สุดแล้วมีข้อตกลงกันยังไงระหว่างคนในครอบครัวว่าเออเรื่องการเมืองไม่
อืม
แล้ว
คุยนะหรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันต้องมีอยู่แล้วถ้าตราบใดมันมี
ยังไง
ประเด็นเรื่องทางการเมืองจะให้คนแบบอีกเจนหนึ่งกับคนอีกเจนหนึ่งเห็นตรงกันทั้งหมดเลย
สัมภาษณ์
อืมอืมอืม
หนูว่าไม่ได้อะค่ะอืมเป็นเรื่องปกติ
นะฮะ